ครับทุกท่านวันนี้เรามาเปิดกล่อง Counter Strike กันนะครับ โอเค
ตบมือหน่อย
ตบมือตบมือขอเสียงมอนหน่อย
เออ
คุย
เออ
<laughs> มาโคม่า2 4อันรีโวเวอร์3อันไหนก่อนเลยครับคุณปาล์ม
โอมาสองครับ
<laughs> โคม่า2ครับอันไหนครับ เอ้ยเอาเดี๋ยว
เดี๋ยวได้โคม่าแน่
เอาเปิดที่กล่องหรือเปิดที่กุญแจดี
กุญแจ
กุญแจ
เป็นตัวปลดผนึก
อันล่างดีกว่า โอเค กดตรงไหนดีครับ
ใช้ใช้ใช้
ฮะใช้คำว่าใช้อ่ะกดเลยครับ
ใช้ ใช้บ่อย
จุดนี้
เฮ้ย
จุดนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เออ
คุย
เลย
P250 คุยมากไอ้เหี้ย
เอาไปทำไมโยนทิ้งไป
กดตรงไหนอีก
มีคน
กดตรงไหนอีก
แจ๊
แจ๊กดที่กดแจ๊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 
เจ๊ ต่อไปมึงก็กดหน่อยดิ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ไอ้รอกูด้วย
เฮ้ย
นะ นะ
แป๊บนึงอะไร
เฮ้ย
เออ
ไม่ต่างจากกู
พ่อกำนัน
ลูกซอง
เลยเลย
เอามายิงหัวพ่อมึงเหรอไอ้สัตว์
ไม่ต่าง เฮ้ยมันใช้ดีนะ
อะไรนะมอน
กูมีสกายลืมไป
ไม่ทันแล้วอะ ไม่เป็นไรหรอก
เปิดไปสองแล้วอ่ะ
แต่มันต้องสมัครรหัสไม่ใช้ไง
อ่า
กูว่าขี้หมดเลย
เดี๋ยวพูดอย่างนั้นเลย
เอาใช้ ตรงระหว่างกลางใช้กับแจไอ้
เออ เออ
ใช้แกไอ้ใช้กับกุลใช้กับ
ใช้กับแจ
แต่กุลนี่ไม่ได้กุลนี่
กุลใช้
กุล
มันคำไม่ดี
กุลนี่มันกุดอย่า
กุนเชียงวะพูดแล้วหิวเลย
อืม
คำว่ากุลก็ได้อะ
ไม่ดีไม่ของไม่ดีด้วย เฮ้ย
โอ้โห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 
พ่อมึงตายเฮีย
เฮ้ยมันผ่าน นี่ไงอันนี้ผ่านไปตอนแรกเลย
ไอ้สัตว์
เป็นไง
ไม่ไงกุลกุดเลย
เอาละเอาละฮะ
เนี่ยกุล
ฮะ กูว่าเอ้ยเดี๋ยวก่อน เอ้าอ๋อเดี๋ยวกล่องเดียว กดนะกดตรงไหนดี
เฮ้ยทำไมกดแล้วก็ออกออกก่อนออกก่อนกด F
กดค้างไว้3 วิ
เฮ้ยเดี๋ยวกูกดแล้วกูกดที่คลังอาวุธเลยเปล่า ไม่ต้องลุ้น
เออ เออ
คุย
โอ้โห
โอ้เห็นแล้วอันนี้
ให้ลุ้นเอาลุ้นเอาลุ้นเถอะ
ลุ้นเราไปเหลียวรีเวอร์
อ่ะลุ้นอ่ะ รีวีเอาไหนดีมีสี่อัน
เราตัวเอาอันที่สองอันที่สองเอา
เนี่ยอันนี้สอง
แล้วกดที่กุลกดที่กุลตัวมันตัวที่สอง
กุล2 2 4 1 2 3 4 4อยู่ที่กอไก่กอไก่
สุดยอดไปได้ยังไงโอ้โห
ไปแล้วไปแล้ว
จุดนี้ จุดนี้นะครับ
โอ้โหสุดยอด
สุดยอด
สุดยอด
อีกนิดอีกนิดอีกนิด
อ้าว
ส้นตีนมากไอ้เหี้ย
อ่า
เหลือสองกล่องอันไหนดี
อันอัน
อันแรกแล้วกัน
ป่าไม่ต้องพูดแล้วไม่ได้ที่อะไรเลยมึงพูดเนี่ย
อันแรก มึงก็พูดเหมือนกัน
มอนหัวเราะให้ฟังหน่อย
มอนขอทีนึง request ขอ request มอน
เหี้ย
ขำ
โอ้
ขำไม่ออก
กูกดเลยละกัน เลยอย่างนี้
ฮัลโหลกดตรงไว้กดตรงไว้
ไม่ทันละมันมีวายด้วยเหรอ นี่ไงวาย
เนี่ย
ฮัลโหล
นี่ไงวาย
เนี่ย
วายกูหวยมากกล่องเดียวแล้วอะ
เนี่ย
เหลือกล่องเดียวแล้วอะ
เฮ้ยมาดิ
จำจีมาเขือปอแปะกระท้อนหน้าแม่นมา หวย กดที่วายไหนวะวาย
มันก็ต้องเลือก
นึกถึงหน้าพ่อแม่ไว้
วาย วายอยู่ตรงแจเว้ยวายอยู่ตรงแจ
ใช่เหรอมอน
อ่า
มอน ไอมอน ไอมอน ไอเชี่ยดิไอสัตว์
เฮ้ยไม่ความร่วมมือเลย
กูต้องการเสียงหัวเราะของมอน
วันนี้ก็ไม่เปิดอ่ะกดไว้งั้นแหละ
เออกดอะไรงั้นแหละ
เออกดคลิกไว้เรามันขำปุ๊บกดปุ๊บแน่นอน
มันยิงเอ้ยกูว่ากูต้องกระดกเป๊ปซี่แป๊บนึง ต้องแกะสลายกินให้หมดกันไหม กดเลยนะ กดนะ โอเคไป
ไป ไป ไปนอน
ไปนอนพอปิดพอไปไป
คุยไอสัตว์อุ้ยลายหัวกะโหลกคุยมากอ่ะไอเหี้ย
พอพอ วอไปไกลเลยไปแล้ว
ไป ไปนอน
พ่อเว้ย
พอแล้วเดี๋ยวกูมา
นี่ เอาละฮะ500เราหมดไปกับ กี่บาทไหมเนี่ย ไอสัตว์
รวยพูดเลยรวย
รวยแต่เขือ
คนขายรวย
ไอ้เหี้ย รวยแต่เขือ
บ้า
ไอ้เหี้ยนี่4 บาทไอ้สัตว์
อย่างน้อยก็ทำให้เราบันเทิงได้
เหมือนเอาเงินไปโยนทิ้งอ่ะ ก็คือแบบมีดเมิดนี่ไม่คิดจะให้เลยใช่ไหม ห่วย
เห็นแบบ